สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องเล้าวอลเลย์นะครับก็มาสรุปข่าววอลเลย์บอลทีมชาติไทยกันนะฮะเมื่อวานนี้นะครับที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยได้มีการเปิดให้กับสื่อมวลชนนะฮะได้เข้าไปเก็บภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมรวมไปถึงสัมภาษณ์ถึงประเด็นในการเตรียมทีมก่อนที่จะเดินทางไปทำการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง VNL นะฮะวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีก 2024 นะฮะสัปดาห์แรกที่ประเทศบราซิลนะครับซึ่งจะเริ่มแข่งขันในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมนี้นะฮะโดยทีมชาติไทยของเราเนี่ยนะฮะก็นำทีมมาโดยโค้ชยะนะครับนาวาอากาศโทณัฐพลศรีสมุทรนาคนะครับก็เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะแล้วก็คุมทีมลงสนามฝึกซ้อมนะอย่างต่อเนื่องเมื่อวานนี้โดยเมื่อวานนี้ก็ถือว่ามีประเด็นสำคัญหลายอย่างนะครับผมโดยเฉพาะเรื่องของตัวผู้เล่นนะที่ต้องบอกว่าเป็นข่าวร้ายสำหรับทีมไทยแต่ว่าก็ยังดีที่ว่าตอนนี้เราได้นักกีฬาทั้งหมดเดินทางกลับมาฝึกซ้อมเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากที่การเปิดแคมป์ครั้งที่แล้วเนี่ยถ้าผมเข้าใจไม่ผิดตอนนั้นยังไม่มีเพียวเดินทางมาซ้อมนะแต่ว่าตอนนี้เพียวก็มาแล้วแล้วก็รวมไปถึงทางพี่แป้นนะครับปีนุแป้นน้อยเพิ่งจะคว้าแชมป์วอลเลย์บอลลีกอาเซอร์ไบจานนะครับกับทีมอาเซเรลบากูก็เดินทางมาถึงแคมป์เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ลงสนามฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาไล่เรียงประเด็นกันหน่อยแล้วกันนะครับเมื่อวานนี้จากประเด็นการให้สัมภาษณ์ของทั้งนักกีฬาแล้วก็ทีมงานผู้สอนนะครับผมไปดูที่โค้ชยะก่อนแล้วกันนะครับโค้ชยะนาวากาศโทณัฐพลศรีสมุทรนาคเฮดโค้ชของทีมชาติไทยที่กลับมารับหน้าที่คุมทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็เมื่อวานนี้ผมก็เจอ จันยะนะฮะจันยะก็บอกว่าช่วงนี้ลิเวอร์พูลก็ฟอร์มไม่ดีเหมือนแมนยูแหละนะฮะ <laughs> แซวว่าจันยะเชียร์แมนยูนะฮะ <laughs> โค้ชยะบอกว่าตอนนี้นักกีฬาก็มารวมตัวกันครบแล้วนะครับผมแล้วก็พี่แป้นได้เพิ่งมาซ้อมกับทีมได้ประมาณวัน2วันเป้าหมายของทีมในการแข่งขันครั้งนี้ก็จะพยายามรักษาอันดับโลกของทีมให้ได้ดีที่สุดนะครับผมมันมีภารกิจที่ต้องทำให้สำเร็จนั่นก็คือการไปโอลิมปิกเกม 2024 ที่ประเทศฝรั่งเศสนะฮะซึ่งก็โควต้าของทีมทวีปเอเชียที่ ดีที่สุดนะครับผมรวมไปถึงอีกหนึ่งทวีปก็คือแอฟริกาเนี่ยตัดออกไปเลยเพราะฉะนั้นมันก็เหลือให้เราได้ลุ้นนะฮะเพียงแค่3ใบนะครับซึ่งโค้ชยะก็มองว่าอย่าง เยอรมันแคนาดาญี่ปุ่นรวมไปถึงเนเธอร์แลนด์นะฮะแล้วก็ไทยของเราเนี่ยคงต้องสู้กันอย่างเต็มที่นะฮะในการแข่งขัน3สนามนะขณะเดียวกันสนามแรกโค้ชยะก็บอกว่า ผู้เล่นนะฮะอย่างน้องเพียวเนี่ยอัชราพรคงยศดาวตบตัวเก่งของทีมชาติไทยเนี่ยจะไม่ได้ร่วมเดินทางไปกับทีมที่บราซิลด้วยนะฮะเพราะว่าเพียวเนี่ยป่วยนะฮะแล้วก็ฟื้นร่างกายไม่ทันสนามแรกเนี่ยไปไม่ได้แน่นอนนะครับแต่ว่าก็คงต้องรอลุ้นในสนาม2แล้วก็3ซึ่งก็คาดว่าน่าจะทัน นะฮะโค้ชยะก็บอกว่าน่าเสียดายที่ผู้เล่นคนสำคัญอย่างเพียวเนี่ยไม่ได้เดินทางไปร่วมทีมในสนามแรกนะครับแต่ก็จะพยายามให้ผู้เล่นคนอื่นเนี่ยลงสนามทดแทนไปให้ได้นะฮะผู้เล่นตัวหลักของไทยก็ยังมีอาการบาดเจ็บเช่นเดียวกันนะครับอย่างบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีแล้วก็วิภาวีสีทองที่เจ็บหัวไหล่นะครับผมแต่ก็ทีมงานคุณหมอเนี่ยก็แจ้งไว้แล้วว่าสามารถลงสนามเป็นตัวจริงได้แล้วก็แน่นอนว่า2คนนี้จะได้เป็นตัวหลักในสนามแรกด้วยส่วนการประกาศรายชื่อนะครับโค้ชยาก็บอกว่าเดี๋ยวทางสมาคมน่าจะมีการประกาศในวันจันทร์นะครับเพราะวันนี้วันเสาร์ไม่น่าจะประกาศแล้วคงประกาศวันจันทร์นั่นเลย นะฮะก็เดี๋ยวรอดูว่า14คนที่จะได้เดินทางไปที่บราซิลอาจจะมีใครกันบ้างนะครับผมทีมชาติไทยนี่จะเดินทางไปในวันที่11นะฮะอย่างที่บอกไปนะวันที่11พฤษภาคมแล้วก็โปรแกรมการแข่งขันในนัดแรกของทีมไทยเราเนี่ยจะลงสนามเจอกับทีมชาติสหรัฐอเมริกานะครับในวันที่16พฤษภาคมตามเวลาประเทศไทยนะครับเวลา 3:30 น.นะฮะเดี๋ยวโปรแกรมการแข่งขันทั้งหมดเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูในอีกทีในช่วงท้ายแล้วกันนะครับทีนี้มาดูทั้งทางของเพียวแล้วก็พี่แป้นกันหน่อยนะฮะเมื่อวานทั้งสองคนก็ออกมาสัมภาษณ์พร้อมกันนะฮะเพียวอัชราพรเนี่ยนะฮะบอกว่าตอนนี้ร่างกายก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็กำลังทำร่างกายให้กลับมาลงสนามลงมาเล่นช่วยทีมเนี่ยให้เร็วที่สุดพยายามทำร่างกายแล้วก็เรียกความแข็งแรงนะครับความทนทานแล้วก็พละกำลังให้ฟื้นตัวให้ดีที่สุดนะครับผมแล้วก็ระยะเวลาตอนนี้มันมีประมาณ3สัปดาห์ก่อนที่ลงสนามนะครับก็เพียวก็คิดว่าจะพยายามทำร่างกายให้พร้อมมากที่สุดนะครับแล้วก็บอกว่าอยากจะลงสนามในรายการนี้อย่างมากเลยทีเดียวประเด็นของเพียวก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมก็คือเอาง่ายๆก็คือสัปดาห์แรกเนี่ยเพียวจะไม่ได้ไปกับทีมนะฮะถือว่าน่าเสียดายนะที่ทีมไทยไม่มีตัวหลักอย่างเพียวเดินทางไปร่วมการแข่งขันด้วยนะครับอาวุธหนักของเราก็อาจจะหายไปคนหนึ่งแต่เดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าคนที่เดินทางมาทดแทนเนี่ยเพราะตอนนี้หัวเสาของเราก็มีกันหลายคนนะไม่ว่าจะเป็นทั้งบุ๋มบิ๋มใช่ไหมฮะบุ๋มบิ๋มนี่ลงได้นะครับวิภาวีด้วยนะครับวิภาวีก็อาจจะมีการบาดเจ็บอยู่ด้วยนะครับคือสนามแรกคือผมมองว่ายังไงซะเขาก็ต้องให้วิภาวีไปอยู่แล้วนะเพราะวิภาวีก็เป็นตัวหลักในการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกเกาหลีรวมไปถึงให้กับทีมชาติไทยในปี 2023 ที่ผ่านมานะคือถ้าไม่มีทั้งเพียวไม่มีทั้งวิภาวีเนี่ยโอ้โหน่าจะเป็นงานหนักที่สุดของเราเลยก็ว่าได้นะครับผม ขณะเดียวกันเนี่ยตัวผู้เล่นคนอื่นเราก็ยังมีศศิภาพรนะน้องออมสินอีกคนหนึ่งที่น่าจะได้เดินทางไปร่วมกับทีมหรือแม้แต่น้องบิวสิริวัลนะครับหัวเสายอดเยี่ยมไทยลีกก็อาจจะได้เดินทางไปร่วมกับทีมด้วยก็เดี๋ยวรอดูว่าทีมงานผู้สอนเนี่ยจะเลือกใครนะครับที่จะไปเป็นโควต้าที่จะใช้แทนเพียวในการแข่งขัน VNL ครั้งนี้นะขณะเดียวกันเนี่ยโค้ชยะก็ยังพูดถึงเรื่องของทัดดาวนะโค้ชยะก็บอกว่าฤดูกาลนี้แต่งตั้งให้ทัดดาวเนี่ยเป็นกัปตันทีมนะฮะทางสมาคมแล้วก็ทีมงานผู้สอนก็มีการพูดคุยกันนะครับก็อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวกัปตันทีมเนี่ยทุกๆปีนะฮะแล้วก็เบอร์5เนี่ยที่ทัดดาวใส่อยู่เนี่ยเคยเป็นเบอร์ที่พี่หน่องปลื้มจิตถินขาวอดีตดาวตบทีมชาติไทยนี่ใช้แล้วก็พี่หน่องเนี่ยก็เป็นกัปตันทีมชาติไทยมาหลายปีนะครับตั้งแต่ปี 2016 ตอนการแข่งขันโอลิมปิกเกมรอบคัดเลือกมาจนถึงน่าสักประมาณปี 2018-2019 นะก่อนที่กัปตันทีมตอนนั้นก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับเป็นพี่ออนอรุมาสิทธิรักษ์บางเป็นพี่นุสราต้อมคำบางก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่รายการนะฮะแต่ก็ถือว่าทัดดาวเป็นหัวหน้าทีมเพราะทัดดาวก็มีความเป็นผู้นำอยู่แล้วนะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่ลงสนามให้กับทีมชาติไทยมาอย่างยาวนานนะครับตั้งแต่ปี 2013 นู่นเลยนะฮะน่าจะเล่น 2013 นะทัดดาวแต่คนที่ติด นานที่สุดในชุดนี้ก็คือพี่แป้นนะครับปีนี้แป้นน้อยเล่นมาตั้งแต่น่าจะ 2010 นะแล้วก็ตามมาด้วยเพียวชราพรนะฮะปี 2012 แต่ก็ทัดดาวก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่คว้าแชมป์เอเชียสมัยที่ 2 ให้กับทีมชาติไทยที่นครราชสีมาเมื่อปี 2013 มาแหละที่โค้ชยะให้สัมภาษณ์ไปแล้วก็บอกว่าเป็นผู้เล่นที่มีความพร้อมอยู่แล้ว แล้วก็มีศักยภาพที่ดีนะฮะมีความเป็นผู้นำสูง ขณะที่ตัวของทัดดาวนึกแจ้งเองนะครับกัปตันทีมคนใหม่ก็ออกมาเปิดเผยนะครับบอกว่าก็ตื่นเต้นมากนะฮะที่ได้เป็นกัปตันทีมคนใหม่ของทีมชาติไทยแล้วก็ขอบคุณทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับที่เลือกเจ้าตัวเนี่ยเป็นหัวหน้าทีมในครั้งนี้ก็ทัดดาวบอกว่าตอนนี้เพิ่งฝึกซ้อมครบทีมกันได้ไม่กี่วันนะครับผมก็อาจจะยังไม่สมบูรณ์มากแต่ก็เชื่อว่าทุกคนมีความเป็นมืออาชีพแล้วก็จะพาทีมทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับในการแข่งขันที่จะมาถึงครั้งนี้นะแล้วก็ทัดดาวก็ทิ้งท้ายนะครับบอกว่าเป้าหมายในสนามแรกในขอชนะสัก2เกมนะครับก็จะทำทุกแมตช์ให้ดีที่สุดแล้วก็จะทำทุกแต้มให้ดีที่สุดด้วยเกมกับอเมริกาเนี่ยคิดว่ามันก็มีโอกาสนะครับเขาเป็นทีมชั้นนำระดับโลกแล้วก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งแต่ทีมเราก็มีโอกาสที่จะชนะได้ทุกทีมเหมือนกันนะโอกาสมันมีหมดเลยนะครับเพราะว่าพวกเราเล่นกันมานานณจุดนั้นอะไรจะเกิดขึ้นก็ฝากแฟนๆส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับพวกเราด้วยนะอันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของน้องแหนนนะฮะที่ออกมาบอกนะหลังจากที่เป็นกัปตันทีมแล้วนะฮะให้กับทีมชาติไทยในปี 2024 นะครับก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในการแข่งขันวอลเลย์บอล VNL นะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 7 สีนะฮะเดี๋ยววันที่ 8 เนี่ยทางช่อง 7 จะมีการแถลงข่าวเรื่องของการถ่ายทอดสดด้วยนะครับเดี๋ยวรอดูรายละเอียดอีกทีว่าจะยังไงปีที่แล้วเนี่ย ด้วยความที่เราก็ดูผ่านทางวอลเลย์บอลเวิลด์ทีวีนะฮะแต่ว่าทางเว็บไซต์ช่อง 7 เนี่ยก็ดูได้แทบทุกคู่เลยนะดูทีมดูการแข่งขัน VNL อ่ะนอกจากคู่ของทีมชาติไทยแล้วสามารถดูคู่อื่นได้ผ่านทางออนไลน์เช่นเดียวกันทางก็เดี๋ยวรอดูว่าปีนี้จะมีอะไรแบบนั้นเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวมาดูโปรแกรมการแข่งขันกันบ้างนะครับสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่จะลงแข่งขันในศึก VNL 2024 นะครับที่เมืองริโอเดจาเนโรประเทศบราซิลนะครับเกมในนัดแรกนะครับผมทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทีมชาติสหรัฐอเมริกานะครับในวันที่ 16 พฤษภาคมนะฮะตามเวลาประเทศไทยนะฮะเวลา 3:30 น.วันแรกนี่ก็เปิดหัวมาอย่างดึกนะ <laughs> ปีที่แล้วเนี่ยนะฮะโปรแกรมของเราก็จะทรงประมาณอย่างนี้นะที่ตอนที่เราไปเล่นที่บราซิลอ่ะเวลาของเราเนี่ยก็ประมาณ 3:00 บ้าง 5:00 บ้างนะฮะมี 7:00 นด้วยนะฮะถือว่าปีที่แล้วนี่เวลานี่โหดมากนะครับส่วนนัดที่2นะครับทีมชาติไทยจะเจอกับทีมชาติเซอร์เบียนะฮะในวันที่18ก็คือวันที่17นั่นแหละนะครับเวลาเที่ยงคืนนะครับก็ เจอเซอร์เบียนะฮะปีที่แล้วตอนปีที่แล้วเนี่ยเรานำเซอร์เบียไป 2-0 นะแต่แพ้เซอร์เบียไป 2-3 แล้วก็ นัดที่3นะครับเราจะเจอกับแคนาดานะครับในวันที่19พฤษภาคมเวลา 7:00 น.อันนี้ก็ ไม่ดึกแต่เช้าไปเลยนะฮะแล้วก็นัดสุดท้ายนะครับของสนามที่บราซิลเราจะเจอกับเกาหลีวันที่20พฤษภาคมเวลา 3:30 น.นะฮะก็ถือว่าหนักทุกเกมนะฮะคือเจออเมริกาหนักไปแล้วเจอเซอร์เบียเขาก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งนะครับรวมไปถึงเจอกับแคนาดาเองเราอาจชนะเขาได้ใน VNL นะแต่ว่าช่วงหลังก็มีแพ้บ้างมีชนะบ้างเหมือนกันนะฮะในการเจอกัน รวมไปถึงเกาหลีนะครับปีที่แล้วเนี่ยเรากินเขาขาดทุกแมตช์เลยที่เจอกันแต่เอาเป็นว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนโค้ชแล้วนะเกาหลีเปลี่ยนหัวหน้าผู้สอนใหม่แล้วก็เดี๋ยวรอดูว่าผลงานของเกาหลีในการแข่งขัน VNL จะเป็นยังไงเพราะเชื่อว่าเกาหลีปีนี้เขาคงคาดหวังพอสมควรแหละเขาไม่ชนะใครเลยนะฮะใน VNL มา2ปีเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าหนักหนาสาหัสสำหรับทางเกาหลีเหมือนกันคือถ้าปีนี้ผลงานยังไม่ดีเนี่ยโอ้โหสมาคมเกาหลีก็น่าจะปวดหัวหนักเลยนะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูผลงานเหมือนกันในปีนี้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับประเด็นสรุปรวมของทีมชาติไทยที่มีการลงสนามฝึกซ้อมกันไปเมื่อวานนี้แล้วก็ทางสมาคมเปิดให้กับสื่อมวลชนได้เข้าไปเก็บภาพแล้วก็สัมภาษณ์กันนะครับเดี๋ยวรอติดตามลุ้นตามเชียร์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกันต่อได้นะครับผมวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะฮะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่องเราวอลเลย์ของเราด้วยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ